พี่เอย่าพี่เอย่านอนหรือยังลูก
แม่ทำอะไร
พี่เอย่า
ใครใครตบหนู
พี่เอย่าหนูนอนหรือยังคะ
หนูนอนแล้วครับตื่นก่อน
อ่าพอดีว่า พรุ่งนี้วัน Halloween นะลูกนะ
จริงเหรอคะแม่
ยังไงก็ตื่นแต่เช้ามาช่วยแม่จัดบ้านหน่อยนะเดี๋ยวแม่จะไปจัดเตรียมงานปาร์ตี้อยู่ที่บ้านนู้นนะคะ
หนูไม่อยากไปเลยอะหนูขี้เกียจ
ไม่ได้ลูกวัน Halloween เขาเรียกว่าเป็นวันปล่อยผีเลยนะลูกนะถ้าเราไม่ไปเนี่ย ผีร้ายก็อาจจะมาหลอกหลอนเราก็ได้นะลูก ยังไงก็ไปช่วยแม่หน่อยแล้วกันนะแม่ไปแล้วรีบนอนนะจะได้ตื่นแต่เช้า
ไม่อยากไปเลยเดินต่อดีกว่า ฟิวขอฟิวขอฟิว
เอย่าตื่น เอย่าตื่น เอย่าตื่น
แม่มาปลุกอะไรหนูอีกแล้วเนี่ยง่วงนอนจังเลย ใครเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยนี่ผีนี่นะ
ไม่ต้องกลัวไปหรอกจ้าหนู
คุณเป็นใครคุณต้องการอะไร ไม่เอาอะ
ฉันชื่อยายแกรนนี่
ฮะ
ฉันชื่อยายแกรนนี่
ฮะคุณต้องการอะไรคุณยายแกนี่
ฉันเอาของขวัญวัน Halloween มาให้เธอนะเจ้าหนูเอย่า
เอามาให้ฉันทำไม คุณต้องการอะไร
ฉันแค่ต้องการให้เธอเอาของขวัญที่ฉันให้ไปตกแต่งงานปาร์ตี้พรุ่งนี้ <laughs> แล้วมีข้อแม้ว่า เธอจะต้องให้ฉันและหลานของฉันเข้าร่วมงาน ปาร์ตี้ Halloween นี้ด้วย โอเคไหม เอย่า
คุณจะมากินพวกเราคุณจะมาฆ่าพวกเราคุณจะมาหลอกพวกเราหรือเปล่า
ฉันไม่หลอกหรอก ฉันแค่อยากมาร่วมงาน กับหลานของฉันในวัน Halloween วันปล่อยผีเฉยๆนะ ถ้าเธอให้ความร่วมมือกับฉัน ฉันก็จะไม่มาหลอกพวกเธอและครอบครัวเธอแน่นอน ฉันไปแล้วนะเลยเจอกันพรุ่งนี้สามทุ่มตรง
จะทำยังไงดีเนี่ยโอ้ยนะกวักกวักกวักอย่างนี้ต้องรีบไป บอกแม่แต่เช้าซะแล้วสิรีบนอนดีกว่า ตกใจหมดเลย ขอกฟิวขอกฟิว ขอกฟิวขอกฟิว
หนูเอลีจ้าเดี๋ยวหนูเอลีช่วยแม่จัดของด้วยนะพี่ย่าเขายังไม่มาเนี่ย ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ตื่นยังไม่รู้ ได้ค่ะแม่เดี๋ยวหนูช่วยนะคะ ดีมากเลยจ้ะลูก
เปลี่ยนตัวละครก่อน แม่
อะไร
หนูมาแล้ว
อ้าวมาแล้วเหรอนึกว่าจะตื่นสายซะอีกเอ้า มีอะไรมาด้วยนะลูก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ของเยอะแยะเลยไปเอามาจากไหนไหนบอกว่าไม่อยากจัดไงไม่อยากมาไม่ใช่เหรอ
เอ้ยวันนี้ตื่นเช้ามันก็เลยอารมณ์ดีอ่ะ
โอ้โหตื่นเช้าแล้วก็ชุดจัดเต็มมาก่อนเพื่อนเลยนะ
ใช่แล้ว
มีอะไรมาด้วยล่ะนะลูก
โอ้โหนักกล่องของขวัญ
ไปเอามาจากไหนคะ
เฮ้ยหนูฝัน
ซื้อมาเหรอ
หนูฝัน
ฮะ
ฝันแล้วก็ได้กล่องของขวัญนี้มา
ฝัน
ฝัน
ฝันยังไง ฝันแบบไหนอ่ะ
ฝันแบบได้ของจริงมา
ฝันแล้วทำไมได้ของจริงมาแม่งงนะ
หนูก็งงเหมือนกัน
ไหนเล่าให้แม่ฟังซิเกิดอะไรขึ้นอย่ามาหลอกแม่นะพูดความจริงมา
อุ้ย โอ้โห หนูจะบอกว่าหนูนอนอยู่ดีๆก็มีใครปลุกแล้วหนูนึกว่าแม่ แล้วหนูก็ตื่นขึ้นมา แล้วหนูก็ตื่นขึ้นมา นึกว่าแม่ปลุกหนูแต่ที่แท้ ใครก็ไม่รู้
ฮะ
ใครก็ไม่รู้
ใครล่ะ
ตื่นมาเห็นใครก็ไม่รู้อ่ะ
คนจริงๆนะเหรอ
คนจริงๆแต่หน้าตาไม่เหมือนคนเลย
ฮะ
คนจริงๆแต่หน้าตาไม่เหมือนคนเลยหนูหนูเดาเอาในใจหนูนะว่าเขาน่าจะเป็นผีอ่ะ
ฮะเป็นผีเหรอ จริงปะเนี่ย
จริง
ผีชื่ออะไร
ผีชื่อคุณยายแกนนี่
ฮะคุณยายแกนนี่เหรอ โอ้ my god จริงเหรอพี่เอย่า
เออ จริงจ้าหนูเอลี
คุณยายแกนนี่จริงๆเหรอพี่เอย่า
จริงจริง
ได้ข่าวว่าเขาชอบ ฆ่าคนแล้วเขาก็ชอบสังหารคนละสับรางคนเป็นชิ้นๆเลยนะพี่เอย่า
แต่เขามาทำร้ายหนูอ่ะแม่ปิง
จริงเหรอลูก
ก็งงเหมือนกันแล้วเขาบอกว่าตอนสามทุ่มเขามาจะมางานปาร์ตี้กับพวกเราด้วย
ฮะสามทุ่มมางานกับเราด้วย พูดจริงปะเนี่ย
พูดจริง
ไม่อยากจะเชื่อ
แล้วพอเขามาเขาก็ไปทำร้ายเราด้วย
คะเขาพูดอย่างนั้นเหรอ
ใช่
อันไหนลองเปิดกล่องดูซิว่ากล่องเขาให้อะไรหัวกะโหลกก็เปล่า
ไม่มีอ่ะ
โอ้ ของที่ดีทั้งนั้นเลยนี่ อืมหรือเขาจะพูดจริงล่ะแต่ก็ไม่น่าไม่ไม่อยากจะไว้ใจเลยอะ โอ้ยแต่จะทำยังไงได้ไอ้ย่ารับปากเขาไปแล้วใช่ไหมลูก
อืม
รับปากแล้วก็คงจะมาตอนสามทุ่มแง่ๆเลยเว้ยงั้นเรารีบมาช่วยกันแต่งของดีกว่าลูกมา
อืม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 
โอเคไหม
ไม่เคยฮะ
โอเค มาหนูเอลีแล้วเร็วค่ะแม่
ตอนนี้พี่ก็จะ พาหนูไปหาอาจารย์ตามพี่มาตามพี่มา หนูเอลีจ้าตามพี่มา
ได้เลยจ้ะพี่ย่า
นี่หนูเอลีมาหาค้างคาวตรงนี้นะ
อ๋อ นี่เหรอ
เดี๋ยวหนูเอลีหยุดก่อนลูก นี่เขี้ยวเขี้ยวจะเหรอมัน
ไหนใส่ยังไงอ่ะ
ก็แค่เอาไว้ที่ปากหนู
อ้ายหนูมีเขี้ยวแล้ว
มันขี้เลย
ดีใจจังเลยมีเขี้ยวแล้วเย้
เย่เย่เย่
ขอบคุณค่ะพี่เอย่า
ไม่เป็นไรจ้ะหนูเอลี หนูเอ็นดี
ไหนไหนให้แม่ใส่มั่งไหนอันไหนลูก
มาเดี๋ยวหนูใส่ให้แม่แม่
อันไหน
เห็นมีเขี้ยว
อันนี้เหรอ
ใส่ปะ
งับอืมแม่ก็มีเขี้ยวแล้วนะ
พี่ใส่ก่อนคนอื่นเขาเลย
เหรอ
ใช่
อ๋ออ่ะแล้วแบบว่าหิวมากเลยแม่จะกินขนมเค้กรอคุณยายแกรนนี่ไม่มาสักทีเนี่ย แล้วก็เพื่อนๆคนอื่นเรามากินรอกันก่อนดีกว่า
งำงำนะแม่อันนี้คือเค้กหนูเอเลียนนี่คือเค้กที่พี่ทำทั้งหมดเลยนะ
ว้าวอยากกินเค้กหน้าผีนี่จังเลยอ่ะ
อันนี้เหรอที่พี่กินหนา
คัพเค้กใช่แง้มแง้มแง้มอร่อยจังเลย
งามงาม ส่วนเป็นเค้ก ส่วนเค้กสีน้ำตาลเนี่ยพี่ทำเองเลยนะ
อืมเดี๋ยวหนูต้องลองชิมแล้วแม่ชิมแล้วอร่อยมากเลยลูก จริงเหรอคะแม่ อุ้ยหนูอยากกินจิกหมาป่าอยู่บนหน้าเค้กนะพี่ย่า
งาม
ไอ้อร่อยจังเลยค่ะ อุ้ยมีลูกกระตาด้วยหนูเลยอยากกินลูกกระตาเนี่ยแง้
ลูกกระจา
ม แซ่บเวอร์อุ้ยมี octopus เอ้ยไม่ใช่ octopus นี่
แมงม
นีุ่มัน spider
ม สไปเดอร์แมนไม่ใช่สไปเดอร์
spider ค่ะ หนูอยากกิน spider ม่วงด้วยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อร่อยมากเลยค่ะพี่เอย่าอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
โอ้ย
อ่ะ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  อ่ะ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 ถึงแล้วล่ะหลาน หลานรักเข้ามาเล
หนู
ย
เอเลียมาแอบหลังพี่นะ
งานนี้แหละ งานนี้แหละลูก อ่ะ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  อ๋อ คุณ
ใครนี่
คุณคุณ คุณ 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 คุณยายแกนนี่เหรอคะ ใช่แล้ว มีอะไรให้ฉันกับหลานสนุกด้วยมั่งล่ะคืนนี้
แม่
ก็อันดับแรกนะคะ คุณ คุณ คุณยายกับคุณหลานก็ต้อง ใส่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 เขี้ยวก่อนค่ะ
ชุด ใส่เชือก
เขี้ยวอยู่ข้างหลังค่ะคุณยาย
คุณยายใส่เชือกเรียบร้อยแล้ว
ฉันมีเขี้ยวของฉันมาแล้วนะเอาแต่หลานฉันยังไม่มี เดี๋ยวฉันใส่เขี้ยวให้หลานฉันก่อนอ่า
หนูใส่เชือกแล้ว
อืม อ่ะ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  เดี๋ยวเชิญคุณยายทั้งสอง คุณยายกับคุณหลานเข้าไปเลือกชุดเลยค่ะ
ยังน่ากลัวเลยอ่ะแม่เนาะ
ย่ามาตามมาย่ามา
เนาะ
เดี๋ยวคุณยายแกนนี่เชิญเลือกชุดกับคุณหลานเลือกชุดได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ
เอ้ย
จะใส่ชุดไหนคะ เดี๋ยวจะเลือกก่อนนะ ฉันจะเอาชุดไหนดี เอ๊
คุณยายแกล้งหนูทำไม บอกเพราะว่า
อะไรฮะ What happened?
เขาสามารถเสกของได้
ฮะคุณ คุณ คุณยาย คุณหลานสามารถเสกของได้เหรอคะ คุณหลานสามารถเสกของได้เหรอคะคุณยาย ใช่แล้วหลานฉันเก่งไหมล่ะ โอ้ เก่งมากเลยค่ะคุณยาย อย่างนี้เราก็เป็นพวกกันได้แล้วนะคะ เราเป็นเพื่อนกันนะคะคุณยาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลอกเพื่อความดีใจก่อน
งั้นเราก็มาสนุกในวัน Halloween กันเลยค่ะ
ไปไปกินขนมกันพี่ทำขนมให้เองเลยนะ
ได้เลย ฉันก็จะไปสนุกด้วยแล้วนะลอยแล้ววู้
เอ้าไปนี่ได้ไงเนี่ย โอ้ my god what is it?
คุณยายไปแล้ว
ไปแล้วไปกินขนมแล้วหมดแล้วมั้งแม่
ป้าคุณเซเลน คุณเซเลน อะไรนะหลานเขาชื่ออะไรนะ
เหรอชื่อเรลี่น่า
เซเลนเซเลนดิน่าเซเลนดิน่าไปไปไปลูกปะได้เลยค่ะ มาสนุกกันเถอะ
งำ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 จับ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 เธอชื่อเอลีใช่ไหม
ใช่ทำไมล่ะทำไมเหรอสแลนเดนสแลนดิน่าทำไมเหรอ
ฉันมีอะไรจะให้เธอ
จริงเหรอฉันจริงเหรอสแลนดิน่า
จริง
ขอบใจนะ
ฉันจะให้เจ้านี่เอาไว้ตกแต่งบ้านนะ
ขอบใจนะสแลนดิน่า
ไม่เป็นไร
เธอเป็นผีที่ใจดีจังเลย
เฮ้ยตกใจตกใจ
มางั้นคืนนี้เรามาสนุกกันเถอะค่ะ
เย้
สุขสันต์วัน Halloween นะทุกคน
เย้ เย้
มาเต้นกันแล้วเต้นกันแล้วพี่ยาเต้นเร็ว
ฮะ
อ่ะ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 เดี๋ยวฉันจะร้องเพลงให้ฟังนะ
โอเคฮะ
In your head, in your head, zombie, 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 b, b, what is your head?
อะไรอ่ะ
In your head, zombie, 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 hey, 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 เออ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 สุขสันต์วัน Halloween นะหลานๆเจ้าเกิน